สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มน้อยเมืองบึงกาฬอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาดูของเล่นที่ซื้อมา ยังไม่ถึงอาทิตย์ แล้วก็รื้อออก พังหมดเลย เราจะมาดูหนุ่มน้อยเล่นของเล่นเขาเล่นกันยังไง แต่ละชิ้นส่วนแยกออกจากกันหมดแหละ
เฮลิคอปเตอร์ของเล่นมันต้องเล่นแบบนี้
มาดูค่ะ นี่แหละค่ะ คือผลงานของเขาแต่ละอย่าง ไม่รู้อะไรเป็นอะไรพังหมดเลยไหม
แต่เล่นกับพระจานะฮยามีของเล่นอยู่
มีของเล่นอะไร
นี่แหละรางรถไฟแล้วก็มีรถบิ๊กฟุตแดงแล้วก็มีรถตำรวจแล้วก็มีรถแต่งเหลือง
อ๋อ ใครซื้อให้เนี่ยหืม
ที่ไปซื้ออยู่แม็กซีแล้วก็ซื้ออยู่แม็กซีเหมือนกันอันนี้ ซื้อร้าน20
อ๋อซื้อร้าน20 บาท
เกมเอ็มซื้ออยู่เทเว่นกับมอเตอร์ไซค์
อันนี้ซื้ออยู่เทเว่นนะ ไม่ใช่เซเว่นนะ อันนี้ซื้ออยู่เทเว่น
ซื้อกับเกมซื้อกับมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ นี่
มอเตอร์ไซค์แปลงร่างเหรอลูก
มอเตอร์ไซค์แปลงร่าง
เอาเล่นให้ดูหน่อยอะไรอ่ะ มันคืออะไร
มันคือลูกอมอันนี้ มันคืออันนี้อยู่
ลูกอม อมหมดแล้วก็เอามาเล่นได้ เป็นของเล่นใช่ไหม
เป็นของเล่นเลยแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็เปิดเนี่ยมันก็จะเปิดได้มันก็จะปิดได้เหมือนเดิม
อ๋อ
ในเพราะว่าลูกอมมันนี่ดูสติกเกอร์มันนี่
มันคืออะไรอะลูก
อันนี้ก็ไฟรถ
นี่ ลูกอมลิปอฟิปป๊อป อมยิ้มกลิ่นโคล่า อ๋อ
อันนี้ลูกอมป๊อปกลิ่นโคล่าอันนี้น่ะ
นี่ไง อันนั้นอะไรลูก
รถไฟให้มันอยู่รางมันก็จะไปเลย เห็นไหมเส้นมันเป็นแบบนี้
ไหนรางรถไฟอยู่ไหน
นี่นะ
ต่อให้ดูหน่อยสิ
มันยาวนะ
ต่อดีๆ
ต่อ นี่ไงมันก็จะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ นี่ไง
นี่ไงรางมันลูกอีกอันนึง
อีกนึงเหรอ
เออ นี่ไงอีกอันนึง
ก็ทำน้อยๆเองเหรอ
ต่อได้ไหมลูก แต่ละชิ้นแต่ละอย่างมันจะเหลือแบบนี้ของเล่น เอามาแล้วก็รื้อออก ไม่ว่าจะแพง ไม่ว่าจะถูก ก็ต้องถูกรื้อออกเหมือนเดิม อันไหนก็ช่าง
โอ้โหพังเลย
นี่มันใส่แปลงร่าง
โอ้ใส่แปลงร่างเหรอ
เคยเห็นไหม
คือเห็น
อันนี้ซื้อมาจากไหน
นะ
ซื้อมาจากไหนมอเตอร์ไซค์แปลงร่าง
ชื่อว่าจากเซเว่น
อ๋อ มันทำยังไงเนี่ย
นะ เอามันก็จะแปลงร่างไงแปลงร่างเป็นล้อแบบนี้
ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ถ้ามันมีบังคับมันก็จะกดไปนะ เห็นไหมกดมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม มันเสียมันไม่ไป
เหรอ ทำไมล้อมันยังหมุนอยู่ล่ะ
มันเสีย
หรือว่าฐานมันอ่อน
ขามันอ่อนใช่ อ้าวนั่งอันนี้
อันนี้นักซ่อมนักรื้อ ไม่ใช่นักเล่น
นักซ่อมอันนี้น่ะ
นักซ่อมเหรอ
มีอันนี้ด้วย
มันคืออะไรลูก
ตั้ง อันนี้มันคือปลาเดี๋ยวเราจะปั่นให้ดูนะมันก็จะล้ม
เอามาใกล้ๆสิ
นี่
เอามาปั่นใกล้ๆนี่
นี่ไงก็ล้มเหมือนกัน
เอาหมุนดูสิ เย็นไหม
เย็น
โบมันเหมือนพัดลมใช่ไหมลูก
เย็นจังเลย มันโดนเซเว่นมันก็เลยเย็นไง
แล้วมันโดนเซเว่น ซื้อมาจากไหน
ซื้อจากร้าน10 บาท
ร้าน20
บาท
แต่ไม่ใช่20 บาทนะ มันเป็นชื่อร้าน20 บาทเฉยๆ อันนั้นมันต้อง69 บาทไม่ใช่เหรอ
แต่หลังมันก็จะต่อได้เห็นไหมต่อได้
แล้วอีกอันนึงไปไหน นี่ไง อีกอันนึงนี่
มันก็จะต่อได้ไงเห็นไหม ยาวเป็นยาวเลย
เอาใส่รางรถไฟสิ มันวิ่งไหม
มันวิ่งมันล้อมันหลุดเห็นไหมมันก็เลยเป็นแบบนี้
เอาล้อมันไปไหนลูก
แข็งจังเลย ดูฐานมันที่มันไม่ได้ฐานหมดนะ <coughs> นี่ไงฐามันเห็นไหม
ไหนเอามาดูใกล้ๆสิ ทำไม
เห็นไหมฐานมันน่ะ
เนี่ยเหรอ รถไฟล้อหาย เหลือล้อข้างหนึ่ง ปกติก็มีสองข้าง แต่
มีสองข้างเหรอ
พัทยาเอาไปทำหายแล้วข้างนึง
โอ้โหป่างเลย เอายางมาก่อน ดูปืนกูนะ เอาใส่ยางมันก็จะวิ่งไปเลย ดูนะ เอา ดูสันนะถ่ายสัน
มันจะ
นี่ไง
ดีดตานั่นน่ะ
ไม่ดีตาหรอกไปไกลหนุนต้องได้ไปยิงข้างนอก ได้กลับบ้าน ถ้ามีเงิน
กลับบ้านไหน กลับบ้านไหน
กับบ้านที่มันติดบ้านกับแม่สุมนั่นแหละ แต่
อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรลูก
อันนี้มัน นะ
รถอะไรเนี่ย
รถตำรวจ
อ๋อ เขาเล่นยังไง
เอาเขาต้องถอยหลังมันก็จะวิ่งไปเห็นไหมวิ่งไปเหมือนเดิม
อ๋อ
ต้องถอยหลังมันนะมันก็จะวิ่งไปเลย อันนี้ต้อง เปิดอันนี้มันก็จะวิ่งไป รางรถไฟมัน
อืม
เฮลิคอปเตอร์มันก็จะบินบนฟ้ากับเครื่องบิน
เฮลิคอปเตอร์ ไม่ใช่ลาลีคอปเตอร์
ถ้าเล่นแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้เหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าเกมอะไร ฮะ
นี่เขาว่าเกมเครื่องบินเห็นไหมเขาเขียนเครื่องบินเป็นแบบนี้นะ
เหรอ
มีปุ่มมันด้วยเห็นไหมเขียวเขียวมันน่ะมันก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้ไง เห็นไหมปลาอันนี้ นี่ปลาหมึก
ปลาอะไรนะ
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาหมึกมันต้องสี ม่วงอะ
เกม เกมห่วงไม่ใช่เหรอเกมอะไรนะ
อันนี้เขาว่าปลา อะไรนะ ปลาคาเวนเหรอ
ไหน
นี่
แม่จำไม่ได้
ใหญ่ๆน่ะ ปลาคาเวนอันนี้น่ะ
มีปลาคาเวนด้วยเหรอ ทำไมไม่เคยเห็น ตัวลายๆเนี่ยเรียกปลาคาเวน
ตัวลายลาย
ใช่เหรอ ใครเป็นคนบอก
อาจารย์
โอ้ อันนี้เกมอะไรนี่ลูก อันนี้เกมอะไร
เกมปลา มันก็จะหมุนได้
เกมตกปลาใช่ไหม
เห็นไหม เกมตกปลา
ปลาไปไหนหมด
ก็อยู่นี่ไง เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเธอไม่เอาใส่ล่ะ
ฮะ ไม่เอาใส่ รถแมคโครน่ะมันก็จะ ใส่แบบนี้มันมีรูนี้มันอยู่มันก็จะใส่แบบนี้นี่มันก็จะหมุนนี่ หมุน มันก็จะหมุน หาจุกดินไง หมุนข้างหน้าหมุนข้างหลังหมุนข้างหน้า
อืม
เห็นไหม มันก็จะหมุนข้างหน้าหมุนข้างหลัง รถแต่งน่ะเขาขับเร็วนะ มี กุญแจรถแต่งด้วยมันเร็ว มันเร็ว ใส่โคมันก็จะเป็นแบบนี้นี่ เอาน้ำอยู่ใส่ เอาไปอาบมันหรือเปล่า
อะไรก็รื้อออกหมดเลย ไม่มีชิ้นไหนดีเลย
ไม่มีสองถ้าไม่ทำพังมันก็สองรถเลยเหรอ
ไม่ใช่2รถเลยเยอะแยะเลยเป็น10รถนน
10 รถเหรอ
เออ เอามาซื้อมาได้ไม่พอ2วันต้องแกะต้องรื้อออก ทำไมต้องรื้อออก
เอาอยากให้มันเป็นรถแต่ง
โอ้รถแต่งไม่ได้เป็นแบบนี้ลูก รถแต่งเขาซื้อมาแต่งนะ เขาไม่ได้ไม่รื้อออกให้มันพังแบบนี้นะ บอกท่านผู้ชมหน่อย
บอกท่านผู้ชม
บอกว่า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บอกท่านผู้ชม
บ๊ายบายเดี๋ยวชิคมาแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ